ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเบนนะคะ เป็นเจ้าของร้าน Rada Beauty Salon ค่ะ ตอนแรกนะคะ นิกาโอะก็มา train ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ค่ะ ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสี เรื่องทรีทเมนต์นะคะ หรือว่าตัวบำรุงต่างๆนะคะ ก็ได้เรียนรู้แล้วก็เอามาปรับใช้ทั้งหมดเลยค่ะ พอเราได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์เนี้ยนิกาโอะครั้งแรกอะค่ะ ก็รู้สึกชอบมากเลย แล้วก็ลูกค้าหลายๆท่านนะคะที่ใช้ไปแล้วอะค่ะ ก็รู้สึกว่าได้ผลตอบรับที่ดีค่ะ ก็เลยอยากให้นิกาโอะมา train เป็นรอบที่สองค่ะ แล้วก็ทางตัวเบสด้วยเอ่อเปิดสาขาใหม่ด้วยนะคะ ก็เลยยังอยากเอาผลิตภัณฑ์ของนิกาโอะมาใช้เป็นรอบที่สองค่ะ โอ้ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ที่เอ่อติดต่อกับพี่พนักงานครั้งแรกยันจนถึงตอนเนี้ยรู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพี่ๆพนักงานคุณครูแล้วก็ตัวผลิตภัณฑ์นิกาโอะเองอะค่ะคือประทับใจทุกอย่างเลยสีอะค่ะก็คือไม่มีกลิ่นเลยแล้วก็ตัวทรีตเมนต์หรือบำรุงอะค่ะมันเห็นผลตั้งแต่ตอนที่ทำจนถึงหลังทำเสร็จเลยค่ะ ค่ะเอ่อจริงๆ ในเรื่องของสีหรือว่าเทคนิคต่างๆเนี่ยได้เรียนหมดแล้วอยากให้นิกาโอะมา train ในเรื่องของการยืดผมหรือว่าการดัดผมค่ะ ถ้ามีก็จะดีมากๆเลยค่ะ ก็อยากให้ทางพี่ๆช่างหรือว่าเจ้าของร้านเสริมสวยนะคะมาลองเปิดใจใช้นิกาโอะกันนะคะเพราะว่าแบรนด์มีคุณภาพจริงๆแล้วก็พอลูกค้าใช้แล้วก็เห็นผลตอบรับได้ดีจริงๆค่ะ ค่ะก็เบสขอฝากร้านทั้งหมดทั้งสองสาขาของเบสนะคะสาขาแรกอยู่ที่ลาดกระบังค่ะ The Little Walk ลาดกระบังนะคะแล้วก็สาขาที่สองนะคะอยู่ที่ The Jazz Green ประเวศนะคะอย่าลืมมาใช้บริการกันนะคะขอบคุณค่ะ